มีป่าอ้อยนะครับชมวิวไปเรื่อยๆนะครับบ้านเสียแจ่มนะครับ เออเอา รถเนี่ยคือ ผมทุ่มขนาดไหนครับเอาสิบล้อมารับเสียแจ่มครับ
ยอดแล้ว
ก็คือผ่านมานะครับผ่านมาก็เลย มารับเสียแจ่มนะครับผมเสียแจ่มบอกคิดถึงนะครับผมคิดถึง
รับ รับไปเล่นด้วยนะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวไปดูมันนะว่ามันมันจะพูดยังไงนะครับเอาสิบล้อมารับไหม
มัน
จะได้โทรบอกมันล่วงหน้าแล้วนะว่าเรา
โอ้ยบักนี้มันบ่หูเรื่องดอก บักแจ่มนะโอ้ไม่
มันชื่น
หลุมบักย่างไงนะครับ ลงลงไปก็เกือบครึ่งล้อแล้วนะครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเสียเกมนะครับผม
อือ รถงามๆเปื่อนเบิดเลยนะครับผมรถหล่อหมดหล่อเลยครับผมหมดหล่อเลย นะครับโอ้โห โอ้ นี่ครับโอ้นี่คือสวรรค์นะครับนี่นี่นี่ทางคอนกรีตนะครับเพิ่งเข้ามานะครับผม
ตอนนี้ก็ถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว
ก็ ลาดประมาณเอ่อสามร้อยเมตรนะครับผมแค่นั้นแหละครับผม
โอ้ถึงทางดีสักทีนึง
โอ้ถึงทางดีสักทีนะครับโอ้
เพราะรู้แล้วทำไมมันไม่อยากออกจากบ้านไปไหน ก็อย่างนี้ไง
คือ ก็อย่างนี้ไง
<laughs> ที่มันไม่ออก
นะครับผมที่มันไม่ออกนะครับไม่ออกจากบ้านเลยครับ
ที่มันไม่ออกจากบ้านครับมันอยู่แต่บ้าน
นะครับผม
ก็มันอย่างนี้แหละครับทุกคน
ตอนนี้ก็เอ่อ
บ้านอะไรนี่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 บ้านมันบ้านโคกวานน้อย
อยู่ บ้านโคกว่านนะครับบ้านโคกว่านนะครับผมอ่า เขาเอ่อผมว่า เขาบอกบ้านเขาเอ่อปลากระป๋องเข้าถึงแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับ ปลากระป๋องเข้าถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับผมปลากระป๋องนะครับ
คือ บ้านเซเจมนี่จะเป็นแบบชุมชนเล็กๆนะครับ
ชุมชนชุมชนเล็กๆนะครับเล็กๆเล็กมากนะครับ
แตกที่แตกแตกออกมาแล้วก็แต่ว่าแต่บ้านนี้มีแต่คนรวยนะครับมีคนมีตังค์นะครับเพราะว่า
โอ้ มีคนมีตังค์นะครับมีที่เอ่อเป็นพันๆไร่นะครับผม
เพราะว่ามีที่ มีที่เยอะอย่างเสียแจมนี่โอ้สุดยอดนะครับรถไถสามคัน
ครับผม เอ่ออย่างเสียแจมก็อู้รถไถนะครับ
แล้วก็ ทุ่งนาอีกเป็นเกือบร้อยไร่เห็นแต่ว่าหมู่บ้าน
แต่เขาก็เอ่อทำตัวสะทุนสะทุนหน่อยนะครับเสียแจม
เล็กๆนี้ มีแต่คนรวยในบ้านหมู่บ้านนี้
เสียแจมทำตัวสะทุนเองนะครับ
เพราะว่าเขา
แต่เสียแจมเสียแจมรวยนะครับเสียแจมรวย
เขาเรียกง่ายๆนะมุม
เขาเรียกหมู่บ้านธุรกิจนะครับธุรกิจนะครับ
ทำสวนทำอะไร
ก็นี่ครับโอ้ บ้านเสียแจม อยู่ตรงสามแยกพอดีนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าว่าว่ามันจะมีอาการยังไงนะ มันไม่ค่อยอยากออกไปไหนแล้วครับ พวกผมชอบแกล้งมัน
อมอมอนี่มัน มันไม่ค่อยออกจากไปนะครับ
กดใจดิ ดูเรื่องมัน
เฮ้ย
มันอยู่ไหนวะ
ยังไงวะ
มันอยู่ไหนวะ
ก็ รถผมก็นี่ครับ ชิว
ไอ้ชัด ไอ้หายแล้ว
อาการไหนครับ
สงสัยกำลังเจอ
ครับ มันไปใส่เกาะ
ไปตรง ลางลางบาน
อืม ตันหยาวดิ
ไปตรงลางบานลางบานตะเมอตะเมอ
มันบอกว่าว่าผมสิมาหับ มันบอกว่าสิมาหับ
จักบ่ได้ยินหน พอมาตัดยาแป๊บเดียวเลยว่ะ
ตันหยาแป๊บเดียวเพิ่นว่า โอ้นี่ครับร้านค้าเสียแจมครับ ชิวนะครับโอ้ รวยรวยไม่ อ่ะเดี๋ยวไปต้องไปหาเสียแจมนะครับมันไปทางไหนงานนะครับก็เนี่ยครับ ต้องตามหานะครับอ่า อ่าบักอันนี้มันใส่สมองนะครับมันเอาไอ้โทรศัพท์ว่างไว้นะครับมันย่านผมโทรหานะครับ เฮ้ยให้แม่นบ่ แจมอยู่ทางไหนวะ โอ้โห ครับเสียแจม
แล้วก็เตรียมตัดหญ้าอยู่นู้นนะครับ
มัน ครับเนี่ยครับคือพื้นที่ของเสียแจมนะครับ พันกว่าไร่นะครับผมคือเขาต้องตัดหญ้ากับพ่อเขานะครับแต่มันก็จะใช้สมองหน่อยนะครับ ให้พ่อตัดนะครับก็ ครับไม่ใช้สมองนะครับไอ้ตัวนี้มันใช้สมอง
อันนี้พ่อ พ่อตัดอยู่นะอันนั้นพ่อ
มึงสิโบกมือเรียกแค่ยัง
เฮ้ยเราไปหา
ครับโอ้โหเฮ้ยสงสัยเราต้องถอดรองเท้าว่ะเพื่อน
เราเดินไปหานะครับผม
ต้องถอดรองเท้าไปว่ะ เฮ้ยกูถอดรองเท้าไปได้ไหมเนี่ย
มาเดิน
กูรองเท้ามันจะขาด ก็ โอ้ ครับผมไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ ไม่ใส่รองเท้านะครับ ทางโอ้เละแคะเบิด ครับ ตัวนี้ใช้สมองนะครับ พ่อตัดหญ้านะครับก็ เขา อ่า ขับรถไถเสยโอ้บัก แจม โอ้ ไอ้เอ้ย
เพื่อนเพื่อนรักสุดยอดมากเลย
ยังไงคิว
ชิว
แล้ว
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
แล้วไงพ่อ
แต่ผมดับอ่ะ
ไม่ต้องขาดับเครื่องเลยดิ
ดับดับ
แล้วให้พ่อตัด
แล้วมันถอดรองเท้ามาทำไมอ่ะ
เอาไอ้สันเครื่องมือมึง
ก็ดูดิ ดูดูดิดูสภาพเนี่ยเอา
เนี่ยไอ้นี่ก็เสร็จแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงแค่ใช้สมองแท้ ให้พ่อตัดเนี่ยครับพ่อเขาก็เออก็
พ่อตัด เราผู้ขยันเนี่ย
นะครับ ครับ
แรงแล้วนี่
พ่อแกก็ตัดนะครับก็
ตัวแรงแล้วใช่ไหม
เออ
ตัวแรงแล้วใช่ไหม
มัน มันคือมันคือใส่สมองนะอะไรนะ
กี่แรงมานี่ สิบเอ็ดสิบเอ็ดไหมนี่
ครับ
อุ้ย
เฮ้ยดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ดับอ่ะดับอ่ะ
ดับเครื่องมันต้องดับเครื่องแล้วจังหวะเนี่ยมึงตัดไปเห็นยัง
ดับ
ฮะ มึงตัดเครื่องเอาแอร์บ่
ไม่รู้ว่าแปด
รอบตัดครับรอบตัด รอบตัดครับ เอารอบตัดครับ นะครับ ครับรอบตัดรอบตัดนะครับผมนี่ครับ
ตัวแรงของผู้ว่าแล้วครับตัวนี้
เมื่อก่อนสาวๆเมื่อก่อนสาวๆก็ขับคันนี้แหละครับขับขับคันนี้นะครับสาวๆ
เอ้ยคันนี้ที่สร้างประวัติศาสตร์เลยนี่
สร้างประวัติศาสตร์นะครับผม
ไหนว่าน้องปอนั่งตรงไหนวะ
เฮ้ย <laughs> น้องปอนั่งตรงไหนกูหมดอารมณ์
มึงกล้าเอาลงเหรอ
มึงล้างเอง
มันอาบน้ำยังถามแนว
นี่มึงโอ้โหพูดนะพูดเสียเลยเนี่ย
ชิวไหม
ชิวดิ
จะเสร็จยัง
แล้วมึงเทเทเทมาอย่าง
เสร็จแล้ว
แล้วก็มารับท่านแล้วเนี่ย
เออเนี่ย มึงให้กูผมปูพรมแดงไหมเอา
แล้วพวกมึงเนี่ยได้ว่าจะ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 พากูไปเท
เอา
นี่
มึงจะให้กูเอารถหนักเข้ามาเพื่อรับมึงนี่นะ
แล้วเมื่อก่อนมึงเอารถดักเข้ามาเลย
โอ้ขมันหนักกลัว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้เอา
ไปไปไปญาติช่วยกูดิ
โอ้ พ่อมาถึงเขาก็ใช้นะครับ พ่อสวัสดีพ่อ พ่อ
ไม่ได้ยินหรอก
โอ้พ่อคนบ่ได้ยินนะครับ
เฮ้ยมึงถอยจะเดินมากูดิขับเป็นไหม ขยัน คนขยันคนขยัน
ขยันบ่ายยังให้พ่อตัดชิบหาย
ขยันมาก เอ้ากูกูแบกไง พ่อกูไม่ให้กูตัด
หมดอารมณ์
พ่อไม่ให้ตัดต้องเข้าใจ
ตอนนี้มันก็แบกใหญ่ช่วยบักแจมแล้ว ชิวไหมแจม
เออ
ชิว แดดไม่ออกเนาะชิวเลย
นี่เดี๋ยว เพิ่งมาต้องทำตัว
คือ
เหนื่อยไหมตา
มีประโยชน์
เหนื่อยไหม
ไอ้แจมชอบเอาเปรียบเด็ก
ชิวไหม ชิวเลยเนาะ ชิวชิวเลย
นะครับ
เอามาเพิ่งมา
ก็นี่แหละครับก็คือ
ต้อง
มาตอนไหนครับก็คือมันใช้สมองครับคือไอ้ตัวนี้เนี่ย
ธุรกิจร้อยล้านแล้วนี่เห็นยังไง รวยสุดในหมู่บ้านแล้วนี่เฟซแจมนี่
นี่ไง
เห็นอย่างนี้ครับเอ่อ
นี่ นามันมีเป็นร้อย
นี่ไงนี่ไง
หลวงกล้วยมีอยู่สามพันตารางวานะครับ
นายเป็นร้อยเมียเมียมีตั้งสามสี่คนแต่ก็ยังเจอได้เหมือนเดิมนะ
มึงอย่าพูดถึง
เมีย เมียก็เออน่า ลืมไปพูดถึงนะเออ นะครับกระท่อมนั้นนะครับคือเอากระเทยนะครับตอนนี้กระเทย
อันนี้แล้วแล้ววันนี้เจอได้ยัง
เรียบร้อยทำทุกทุกวัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะ
ทุกวัน
ทุกวันเจอทุกวัน
ได้ ถ้าวันไหนไม่ได้เจอก็มันแปลกๆ
เฮ้ย
ก็แปลกก็เจอทุกเช้า
นี่ไงนี่ไง
มาดีๆดินี่นี่ไง
เอานี่ไงเอา
นี่ไง
เอานี่ไงเอ้ยนี่ไง
เจ้าของปั๊มอะไรงี้วะ
อ๋อจะบอกว่าบรมดิ
เดี๋ยวมีประเด็น
ไม่มีประเด็นอีก
เดี๋ยวก็มีประเด็น
เออนี่มึงไม่ไม่เห็นเหรอ
ใช่ไหมชิว
เฮ้ยแจม ในนามีปลายังวะ
มีแล้วใส่เบ็ดป่ะใส่เบ็ดล่ะ
เออเออเออใครมาเย็นเลย
ใส่ดิกูไม่ไปดูสิบหลัง
ไอ้สัตว์มึงตอนไหนมึงจะไปเนี่ยมึงไปอาบน้ำไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวนี่อีกนิดนึง
กูบอกว่าโดนเหรอว่าไปอาบน้ำกันนะเอ
ไอ้กู้ก็ทำงานนะมึงไม่เห็นกูทำงานได้ไงวะ
ย พอ
เนี่ยกูช่วยพ่อแม่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหลูกกตัญญูซะจริงๆ
โอ้ลูกกันอยู่ครับตอนนี้โอ้โหดราม่าต้องมาแล้วเอา
ช่วยช่วยพ่อ ช่วยช่วยช่วยพ่อจ๋าพ่อจ๋า
พ่อจ๋า
อยู่บนรมดิ
แล้วก็ไอ้นั่นอีกมาลงทัวร์ลง
เออ
เฮ้ย
ชอบลอยอีก
คำนี้ใครก็พูดได้
อ่าใช่ใช่
ไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ว่าเด็กกูสอยนะใครขนาดนั้น
ใช่ สอย
สอยนะ สอยเลย
ตีที่ไหนพวกนี้เนี่ย ไม่น่าเกิดมาหรอกพวกมึงอ่ะ
เอาไอ้สัตว์อยู่บอกว่าให้กูเกิดอีกแล้ว
มึงเอาดีๆดิมึงดูดิพอกูตัดไม่ตัดนะใบไม่ได้เกียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าพอตี
ก็ดีแล้วแก
ไม่
ดู
ตัดให้นะ
เออ
ดีแล้วแกไม่ให้มาคนเดียวนะ
กูไม่มาหรอก
กูไม่มาหรอกเอ้าเมื่อกี้มึงยังบอกจะช่วยพ่อแม่เลย
กูมรม
ไง
นะครับ เอ่อผมอาบน้ำมาแล้วก็นี่นะครับ
ไงกูมา
นี่ครับคือ มารับมึง
หัดทำไว้ หัดทำไว้เชื่อกู
มึงก็นี่ให้กูมาทำงี้ไง
หัดทำไว้ หัดทำไว้ทำไมเอ้าสักพักนะ
นะครับผม
โหไม่ได้เดี๋ยวมาม่าอืดหมดช่วงนี้มาแรงซะด้วย
พอ มาแรงนะครับผมเยอะมากเลยครับตอนนี้ตอนนี้คือ
นั่นนั่นแหละดีกูชอบอย่างนั้นเลย
ชอบด้วย
ทำไมไม่ไปดราม่าช่องผมบ้างฮะ
วะ
เฮ้ย เอ่อยังไงก็เข้าไปด่าได้นะครับ
ช่องอะไรนี่อันนี้ช่องอะไร
แจมแก๊สซิ่งครับแจมแจม
ทำช่องอะไรนี่เฮ้ย
เฮ้ย
แก๊สซิ่ง
เจ๊สิง
ทำกันอ้าวไหนว่าปิดช่องไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ากูจะบอกในไลฟ์สดว่าปิดช่องแล้ว
เดี๋ยวเจ้าของช่อง
มา
เจ้าของช่องตายแล้วไม่ใช่นี้
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
โอ้เราทำไมไว้หนวดไว้เขายังไงล่ะพี่โกนมันก็ได้
โกนมันก็ได้ดอกไอ้เหี้ย้
โอ
มันมันเหมือนไม่ใช่รุ่นกูเลยเหมือนพวกลุงนะ
มึงเรียกกูพี่ปะเรียกกูพี่ปะ
กู อ๋อเรียกพี่ได้ไหมกูอายุเยอะกว่านะ
เอ้า เยอะเยอะสุดกินอะไรล่ะแม่พอมึงจะไปดันยังไงมาเนี่ยไอ้นี่ยางของตก
อะไร
ปล่อยไม่ต้องไม่ต้องดันมึงไม่
ไม่ดันให้มันขึ้นไป
แน่ไอ้บ้ามึงไม่ต้อง
อ้าว
มึง มึงจะไป
เฮ้ยกูว่าอย่ามันไม่สวยว่ะเอาลงมาเรียงใหม่ปะ
เออเอามันเลยไหมเฮ้ย
เมื่อไอ้แม่
เอ้
มึงยังไม่หนีเอาดีๆมันจะไม่เซ็ตด้วยนะกู
เฮ้ย ไม่เสร็จยังไงเอาเยอะแยะเนี่ย
เอาดีๆ
เอาคืนเอาคืนเลยไอ้สัตว์มันเดี๋ยวมันเปียกหมดแล้วนี่
เดี๋ยวจะ ว่าพี่ชายกูมาเลยไอ้พี่ชายกูพี่โกยเอาคืนมาเอาคืนดิ
เออเออพี่ชาย ใช้สมองไง
เรากูต้องไงไอ้สัส เอ้มึงได้อะไรกันเนี่ย
อ่ะยังไงก็นี่แหละครับฝากติดตามแมคคารินโยมนะครับยังไงก็มารับเสียแจมแล้วแต่ว่าให้ผมมาแบกแบกย่านะครับผม
แม่แบก
เอาไปยืนดิไปยืนดิไปยืน
แบกยังไม่พอแบกเลย
ไปยืน ชิวไหม
เนี่ย แบกยังไม่พอหนึ่งแบกเลยกูกูเหนื่อยจริง
อ่ะกูถ่ายด้วย กูจะเอาไปใส่ในปกกู
เออเออ
เหนื่อยจริงเลย
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยให้พี่ถ่ายให้
โอเคสวัสดีครับ
ให้พี่พี่พี่แกถ่ายก็ได้
อืมแล้ว
ให้พี่แกถ่ายให้พี่แกถ่าย
เออให้พี่แกถ่าย
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปเอาขาวๆจังไง
เอ้า ไม่ได้ถอดรองเท้าไว้ใส่นี่
ก็มันใส่ผมอย่างไงดูอะจะมือเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้ถ่าย